เฮ้ย
เปราะบางอ่อนแอขี้แพ้ตักต่อย
ยังไม่ออกมาช่วยอีกเหรอ
เป็นกระบี่ที่งดงาม
งั้นเหรอ คู่ควรกับคุณชายหลิวเย่ที่รูปงามไร้ที่ติหรือไม่
คนไม่ใช่กระบี่ พูดรวมกันได้ยังไง ขอถามนามของเจ้าของกระบี่
เซียนผมขาว
ม่อฉีเสวียนเซียนผมขาวแห่งเทียนไหวเทียน
เป็นชื่อที่น่าสนใจ
กระบี่เล่มนี้ของข้าโด่งดังมาจากความงาม หากกระบี่งามเล่มนี้สามารถสังหารคุณชายหลิวเย่ผู้โด่งดังได้ จะน่าสนใจมากเลยใช่หรือไม่
เจ้ามั่นใจที่จะฆ่าข้าเหรอ
มีความยากอยู่บ้าง ทว่าข้าอยากลองดูสักตั้ง
มีคนมากมายที่อยากลองดู แต่ข้าก็ยังคง นั่งอยู่ตรงนี้
งั้นเหรอ
คุณชายมีคนมาอีกเพียบเลย
รู้สึกได้แล้ว ประเมินศัตรูต่ำไป
ก่อนจะฆ่าท่าน ข้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะร้องขอ
พูดมา
ข้าอยากเห็นใบหน้าของท่านสักหน่อย มนุษย์โลกถือว่าสีขาวคือความงาม มีเพียงเขาที่ทั้งร่างเป็นสีดำ มนุษย์โลกชื่นชมบูชาความงาม มีเพียงเขาที่นิยมความอัปลักษณ์ ท่านก็คือ คุณชายม่อ เฉินม่อเซียวเฮย
ม่อเสี่ยวเฮยคุณชายม่อเฉินใน8คุณชายแห่งเป่ยหลี
นี่ถามเจ้าหน่อย เจ้าว่าการชิงตัวเจ้าสาวเนี่ยอันตรายไหม
อันตรายอยู่แล้วเจ้าก็ไม่ควรไปชิงตัวเจ้าสาวนี่
มันก็แน่อยู่แล้ว ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสีย เหลือทางรอดให้ตัวเอง
เอ๊ะ ข้าว่าแม่นางเยี่ยนก็มีรูปโฉมงดงามเทียบกับเทพธิดาของเจ้าไม่ได้เหรอ
ข้าไม่ใช่คนใจง่ายซะหน่อย รู้ไหมว่าอะไรคือรักปักใจ นี่เจ้ามีคนที่ชอบหรือเปล่า
ข้าเหรอ ข้าไม่ชอบเรื่องรักๆใคร่ๆ
หอ
หาอะไรกัน เจ้าไม่เป็นไรนะ อันนี้
โอ้ ยเจ้าทำอะไรอ่ะ
หมายความว่าอย่างไร เอ๊ะนี่หนีทำไมเนี่ย ข้าแค่บอกว่าข้าไม่ชอบรักที่ดัดจริตเหมือนอาจารย์ของข้าไม่เป็นตัวเองเลย
อาจารย์ของเจ้าเหรอ
ใช่สิอาจารย์ของข้า คนที่ส่งต่อทวนบุหลันเงินนี้ให้กับข้าไงเล่า ก็ได้ความจริงเขาก็ไม่นับว่าเป็นอาจารย์หรอก ตอนที่ข้าเจอเขาเขาใกล้จะไม่ไหวแล้วทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผลนอนรอความตายอยู่หน้าศาลเจ้าร้าง นั่นคือทวนล่าสังหารหลินจิวกลับต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ข้าช่วยชีวิตเขาไว้เขาสอนทวนให้ข้า5 วัน
แล้วจากนั้นล่ะ
5 วันให้หลังเขาก็ตาย ก่อนตาย เขาให้ข้าเอาเถ้ากระดูกกลับไปบ้านเกิดของเขาเขาบอกข้าว่าเขาเคยมีสตรีที่รักมากคนหนึ่งที่นั่น สตรีนางนั้นน่ะทุกเช้าตรู่จะสางผมที่ริมทะเลสาบตอนนั้นเขาเป็นเด็กหนุ่มยากจน ส่วนสตรีนางนั้นรูปโฉมงดงามที่สุดของตำบลเขาก็เลยตัดสินใจหยิบทวนท่องไปในยุทธภพ แต่พอเข้ามาในยุทธภพ ก็ใช้เวลาไป30 ปีเต็ม
30 ปีเหรอ นางคงแต่งงานกับคนอื่นไปแล้วมั้ง
หลังจากที่เขาจากไปปีที่3สตรีนางนั้นก็แต่งงาน นางถึงขั้นจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งฝึกทวนแต่เช้าตรู่ทุกวันเพียงเพื่อได้เห็นท่าทีสางผมของนาง
อาจารย์ของเจ้าเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากจริงๆ
สุดยอดเลย <laughs> อาจจะนะ จะดูสิ นี่ก็คือยุทธภพ ความรักความใคร่ไม่มีประโยชน์เลยสักนิด ชีวิตนี้มันสั้นนักอย่าต้องหาความลำบากให้ตัวเอง
ซือคงฉางเฟิง เจ้าว่าเจ้าเป็นจอมยุทธพเนจรทวนหนึ่งเล่มสุราแรงหนึ่งเหยือกพเนจรยุทธภพ เจ้าพเนจรไปในยุทธภพไหนกัน ยุทธภพที่แปลว่าแม่น้ำทะเลสาบเหรอ
นั่นเรียกว่าว่ายน้ำตั้งหากจะนับเป็นพเนจรยุทธภพได้อย่างไร
อ๋อที่แท้เป็นยุทธภพที่มีคนนี่เอง
ใช่
เมื่อมีคนต้องมีอารมณ์ความปรารถนาความรักความใคร่จึงเป็นไปโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นเพราะมีรักมีน้ำใจมีวรบุรุษมีสาวงามยุทธภพถึงได้น่าเย้ายวนใจ
ถือว่าข้าเถียงสู้เจ้าไม่ได้
ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเจ้าใกล้จะตายแล้ว หมายความว่ายังไง
ข้ามีเพียงความทรงจำหลังอายุ15เรื่องก่อนหน้านี้ข้าจำไม่ได้แล้ว แต่หลังจากฝึกทวนมีวรยุทธ์พื้นฐานพบว่าชีพจรของตัวเองเสียหายอย่างหนักมานานแล้วมีชีวิตได้อีกไม่นาน ไปต้องจุน ข้าไปชิงตัวเจ้าสาวแทนเจ้าดีกว่าตอนนี้ยังกลับใจทันนะ
ไม่ ข้าจะไปเอง
ชื่อเสียงสำคัญขนาดนั้นจริงๆเหรอ เหตุใดนางต้องให้เจ้ามีชื่อเสียงเลื่องลือด้วย
เรื่องนี้น่ะเหรอ ข้าเองก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะข้ามีใบหน้าที่ดูแล้วสามารถมีชื่อเสียงได้หรือไม่ก็ข้าเกิดมาพร้อมกับร่างกายพิเศษ เป็นยอดอัจฉริยะไร้เทียมทานในรอบหลายร้อยปีถูกต้องเป็นอย่างนี้นี่แหละ หมายความว่ายังไง ดูถูกข้าเหรอ
<laughs>
ซือคงฉางเฟิง
มีอะไร
เจ้าวางใจเถอะข้าไม่มีทางตายหรอกเจ้าก็ไม่มีทางตายข้ารู้จักคนคนหนึ่งวิชาแพทย์ล้ำเลิศชิงตัวเจ้าสาวเสร็จข้าจะพาเจ้าไปรักษา
ใครเป็นห่วงเจ้ากันนะอีกอย่างหนึ่ง เลิกคุยโวได้แล้วไปเถอะไปเถอะ
นี่ เจ้ารอข้าด้วยสิ ทว่าเรื่องที่เจ้าเล่าเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ข้าได้เยอะเลยนะทำให้ข้ายิ่งเชื่อมั่นว่าข้าทำถูกต้องแล้ว
หมายความว่าอย่างไร
ข้าต้องรีบทำเวลาไม่เช่นนั้นสตรีที่ข้ารักอาจจะกำลังแต่งงานกับคนอื่น
วีจี้
จือหวีจี้จืออีโหแห่งเทียนไหว้เทียน
ชีสวินเป็นอย่างไรบ้าง
ของหายไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าหลิวเย่มาจากที่ไหน เขามาคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ ยังมี ม่อเสี่ยวเฮยที่ว่ากันว่าไม่ลงรอยกับเขามาด้วย
เช่นนั้นเจ้า
ข้าถอยออกมาได้ทัน ไม่เป็นอะไรมาก เพียงแต่ของสิ่งนั้น
พวกเขาเอามันไปได้ไม่ไกลหรอก รีบกลับเมืองฉายซัง เตรียมตัวล่วงหน้าเถอะ
ได้ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาของสิ่งนี้ ไปเล่นเป็นอะไรออกมา
มองเห็นอะไรบ้าง
ไม่เลว ไม่เลว
อะไรไม่เลว
เจ้ามาแล้ว ไม่เลวอย่างมาก
ก่อนมาศิษย์น้องเจ็ดไม่ได้บอกข้าว่าคนที่มาช่วยคือเจ้า
นี่ก็เรียกว่าสวรรค์สรรสร้าง ฟ้าลิขิต
หนุ่มเจ้าสำราญอันดับหนึ่ง
ไปเถอะเมื่อครู่ไม่ใช่คนของเส้นทางตะวันตกเฉียงใต้ดูท่าเบื้องหลังตระกูลเยี่ยนจะมีกลุ่มอิทธิพลอื่นอยู่
คุณชายรูปงามอันดับหนึ่งในใต้หล้ากับคุณชายอัปลักษณ์ เป็นการร่วมมือที่น่าสนใจ
ไว้ทุกข์ ดูเหมือนพวกเขาจะรอไม่ไหวแล้ว
คุณชายรอง
พรุ่งนี้ข้าสวมชุดขาวได้หรือไม่
เกรงจะ ไม่ได้รับอนุญาต ในงานแต่ง สมควรสวมชุดแดง มีเพียงร่วมงานศพ ถึงจะสวมชุดขาว
แต่ใครจะรู้เล่า ว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่ง หรือว่างานศพกันแน่